Kawasaki Z125 ไม่ได้มีการอัปเดตในประเทศไทยมามากพอสมควร แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นจะไปตีตลาดในเพื่อนบ้านเรามากกว่า และที่ประเทศอินโดนีเซียก็ได้มีการอัปเดตลายผลิตใหม่ของ Kawasaki Z125 Pro พร้อมเปิดตัวแล้วเร็วๆนี้ ก่อนที่จะไปรับชมกัน พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ Kawasaki ในประเทศอินโดนีเซียก็ได้เปิดตัว Z125 Pro 2023 เป็นการอัปเดตสีใหม่ ที่มาพร้อมกับชุดสี Metallic Ocean Blue โทนสีน้ำเงินที่มีเอกลักษณ์ ดูทรงพลัง และเสริมความพิเศษให้กับตัวรถ ให้มีความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้น กับโมเดลรถจักรยานรุ่นใหม่ในคลาส 125 ซีซี ตัดด้วยสีทองที่โดดเด่นกับโช้ค upside down และล้อสีทอง ที่ส่วนมากนั้นจะมีอยู่ในรถสปอร์ตรุ่นใหญ่เพียงเท่านั้น สำหรับ Kawasaki Z125 Pro 2023 นี้ ยังคงใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมที่มีขนาด 125 cc SOHC หรือว่า Single Overhead Camshaft 2 วาล์ว 1 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 6.9 กิโลวัตต์ หรือว่า 9.4 แรงม้า ที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดทำได้อยู่ที่ 9.5 นิวตันเมตร ที่ 6,000 รอบต่อนาที มาพร้อมกับระบบเกียร์ 6 สปีด ระบบสตาร์ทแบบไฟฟ้า ล้อหน้าที่มีขนาด 100/90 ขอบ 12 ส่วนล้อหลังนั้นที่มีขนาด 120/70 ขอบ 12 เช่นกัน และมิติของตัวรถกว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่ 1,700 มิลลิเมตร คูณ 750 มิลลิเมตร คูณ 1,005 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase นั้นอยู่ที่ 1,175 มิลลิเมตร ความสูงจากเบาะถึงพื้นอยู่ที่ 780 มิลลิเมตร และน้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ 101 กิโลกรัม ความจุของถังน้ำมันนั้นอยู่ที่ 7.4 ลิตร ก็ต้องบอกว่าชุดสีนี้ดูสะดุดตาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะโช้คและชุดล้อ ชุดสี Metallic Ocean Blue รุ่นนี้ ก็ได้เปิดตัววางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศอินโดนีเซีย โดยราคาเปิดวางจำหน่ายนั้นอยู่ที่ 45,400,000 รูปี ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 109,000 บาท ราคานี้ยังไม่ได้บวกลบภาษีนำเข้าในแต่ละประเทศ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับโมเดลนี้กันบ้าง มีความคิดถึงกันไหม โดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมเองก็ถือว่าเป็นรถซ้อมขับที่ดีเลย เคยนำไปลงสนามเล็กๆ ก็มีการขับขี่ที่คล่องตัวพอสมควร เปลี่ยนพักเท้า เปลี่ยนยาง เซ็ตโช้ค เพียงเท่านี้ก็ขับขี่ได้สนุกแล้ว คิดเห็นอย่างไรกับรุ่นนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไป พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ